สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยคุณครู MANEEWON KAEWMANEE นะคะ หรือคุณครูพี่จีนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูหนังสือกันก่อนนะคะ ก็ยังคงใช้เล่มเดิมนะคะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งของสสวทนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำเนี่ยแค่หน้าเดียวนะคะ คือหน้าสิบสี่นะคะ เราก็เข้าสู่บทเรียนในบทที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ แต่ว่าเนื้อหาข้างในของเราจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เมื่อเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องค่าประมาณเต็มสิบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการหาค่าประมาณเต็มร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู จำนวนเต็มร้อยนะคะ หมายถึง จำนวนที่มีหลักหน่วยหลักสิบของเลขสามหลักเป็นเลขศูนย์นะคะ เช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และเก้าร้อยนะคะ วิธีคิดให้เราดูจำนวนนั้นๆเฉพาะหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยเท่านั้นจะไม่ดูเลขหลักอื่นประกอบนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เรามั่วได้นะคะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงเต็มร้อยนะคะ วิธีคิดคือให้พิจารณาตัวเลขในหลักดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้สังเกตตัวเลขในหลักสิบของจำนวนนับที่กำหนดให้ ถ้าเป็นเลขหนึ่งถึงสี่ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนเต็มร้อยตามหลักร้อยของจำนวนนับที่กำหนดมาให้นั้นนะคะ สอง ให้สังเกตตัวเลขในหลักสิบของจำนวนนับที่กำหนดให้ ถ้าเป็นเลขห้าถึงเลขเก้า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของจำนวนนั้น จำนวนนับนั้นจะเป็นจำนวนเต็มร้อยของจำนวนนับที่มากกว่าที่กำหนดมาให้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเติมเลขโดดในหลักสิบ และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่สามข้อนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะ หกร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ หกร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาให้เราประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ถ้าเราต้องประมาณจำนวนเต็มร้อยนั้น หกร้อยเนี่ยเราจะประมาณเป็นเลขเท่าไหร่ได้บ้างนะคะ หกร้อยเนี่ยก็หกร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือหกร้อยตัวเดิมเนี่ยค่ะ นะคะหนึ่งตัว และอีกตัวหนึ่งก็คือมากกว่าหกร้อยไปอีกหนึ่งร้อยก็คือเจ็ดร้อยนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เขาถามเราก็คือให้เราเนี่ย เติมเลขโดดในหลักสิบใช่ไหมคะ เราก็ไปนับที่เลขเจ็ดเป็นหลักหน่วยเลยค่ะ แล้วถัดไปทางซ้ายมือก็คือหลักสิบนั่นก็คือเลขอะไรคะ เลขสอง เราก็ไปขีดเส้นใต้ที่เลขสองนี้ค่ะ แล้วพิจารณาดูว่า เลขสองเนี่ยเข้ากฎเกณฑ์ไหน ก็แปลว่าเลขสองเนี่ยมันยังไม่ถึงห้าใช่ไหมคะ ไม่ไม่ถึงห้าสิบเพราะฉะนั้น เราก็จะไปที่หลักร้อยและเราก็ไม่ต้องมีการทดหนึ่งมานะคะ แสดงว่าในหลักร้อยก็ยังคงเป็นเลขอะไรคะ ก็เป็นเลขหกตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหกบวกศูนย์ร้อย หกร้อยบวกศูนย์ร้อยก็คือหกร้อยดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของหกร้อยยี่สิบเจ็ดก็คือ หกร้อยนั่นเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ จำนวนนี้คือ หกพันแปดสิบสี่ เด็กๆอาจจะเห็นว่ามีจำนวนพันนะอ่ามีเลขหลักพันขึ้นมา ลูกๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะเราจะใช้ตรงนี้ค่ะลูกหลักร้อยที่มีเลขศูนย์ในหลักร้อยเนี่ยค่ะ เป็นตัวกำหนดว่าเราจะมี จำนวนเต็มร้อยเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะเลขในหลักพันยังคงเป็นเลขเดิมนะคะ แต่หลักร้อยก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกก็จะได้ หกพัน นั่นเองนะคะ แล้ว หกพัน เนี่ยเราก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยเราก็จะได้อีกตัวหนึ่งที่ไว้ให้เราเลือกก็คือ หกพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูเลขโดดในหลักสิบค่ะ เราก็นับไปเลยค่ะหน่วยสิบเพราะเลขโดดในหลักสิบของเราคือเลขอะไรคะ เลขแปดนั่นเอง เราก็ขีดเส้นใต้เลขแปดไว้เลยจ้ะ แล้วเราก็ดูว่ามันเข้ากฎเกณฑ์ไหน เนื่องจากเลขแปดเนี่ย มากกว่าห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมากกว่าห้าแปลว่าเลขโดดในหลักร้อยเนี่ยจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยจากศูนย์ร้อยได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยก็จะเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะลูก เมื่อได้มาหนึ่งร้อยก็ หกพัน บวกหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็น หกพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ อ่ะข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามโอ้โหมีเลขเยอะมากเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ เราไม่ได้ใช้เลขหลักอื่นมาพิจารณาเลยนะลูกนะ ข้อที่สามเนี่ยจะเป็น อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบนะคะ หลักร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลขสามนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะดูว่าประมาณเต็มร้อยของเราเนี่ย ตัวเลขสามเนี่ยค่ะยังคงเป็นเลขสามส่วนข้างหลังก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนเต็มร้อยตัวแรกก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อย นั่นเองนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือบวกไปอีกหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูเลขโดดในหลักสิบค่ะ ก็คือเลขห้านะคะ ขีดเส้นใต้เลขห้าไว้เลยค่ะ แล้วดูว่าเลขห้าเนี่ยถึงห้าหรือยัง ถึงแล้วสิ ใช่ไหมคะ เพราะถึงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทดไว้ที่หลักร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยใช่ไหมลูก อ่า เมื่อทดเป็นหนึ่งร้อยก็แปลว่า ตรงนี้จะได้เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน และ สามร้อยบวกหนึ่งร้อยก็เป็น สี่ร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จับคู่จำนวนที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่เท่ากัน ทุกๆตัวที่เราจะยกมาเนี่ยลูกจะต้องหาค่าประมาณเต็มร้อยนะคะ อ่า มีสามข้อนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะคะ และก็มีตัวเลือกให้เราสามตัวเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเลือกนั้น เราจะต้องมาประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยกันก่อนนะลูกนะ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เนี่ยนะคะ เต็มร้อยเนี่ย เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า เราต้องดูที่หลักสิบด้วยนะคะ สำคัญก็คืออย่าลืมว่าถ้าเราประมาณเต็มร้อยเนี่ย เราต้องดูที่หลักสิบนะคะ ข้อที่หนึ่ง หลักสิบคือเลขหกใช่ไหมคะ เลขหกเกินเลขห้าแล้ว เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็จะได้ทดมาหนึ่งร้อย ความ อ่า ค่าประมาณของมันก็จะกลายเป็น เจ็ดพันสองร้อย ถูกไหมคะ อ่า มาดูข้อที่สองค่ะ หลักสิบคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดเนี่ยเกินห้าแล้ว เพราะฉะนั้นเลขสี่ในหลักร้อยก็จะได้มาอีกหนึ่งร้อย กลายเป็นห้าร้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะประมาณเท่าไหร่คะ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ข้อที่สามค่ะ หลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขห้านะคะ หลักสิบคือเลขห้า เพราะฉะนั้นก็ถึงห้าแล้ว เพราะฉะนั้นในหลักร้อยของเราจึงเป็นไงลูก เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อย กลายเป็นสี่ร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่ลูก เจ็ดพันสี่ร้อย นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ตัวตั้ง ตัวซีกซ้ายเนี่ย ได้ค่าประมาณมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาค่าประมาณของ อ่า ด้านขวามือของคุณครูกันนะคะ แล้วเพื่อเราจะได้โยงเส้นหาคู่ได้เลยนะคะ มาดูตัวเลือกแรกค่ะ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ หลักสิบก็คือเลขสอง เลขสองยังไม่ถึงห้า เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราจึงไม่มีการทดนะคะ ก็จะได้ตัวเดิมก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ คราวนี้เราได้คำตอบมาแล้วหนึ่งตัว เราก็สามารถที่จะไปดูซ้ายมือของเราค่ะว่า เจ็ดพันห้าร้อย นี้จะไปประมาณตรงกับตัวใดนะคะ เราสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะลูก เจอแล้วคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการโยงเส้นมาได้เลยนะคะ จับคู่ได้แล้วหนึ่งคู่นะคะ ไปดูตัวที่สองค่ะ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า นะคะ หลักสิบก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งยังไม่ถึงห้าใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นในหลักร้อยของเราจึงเป็นยังไงลูก ในหลักร้อยของเราก็ยังคง เป็นสี่เพราะไม่มีการทดมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณของข้อนี้จึงเป็นเท่าไหร่ลูก เจ็ดพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ เอาละค่ะต่อไป คราวนี้เรามาดูที่ตัวสุดท้ายอ๋อเราจับคู่ก่อนนะคะเพราะเราได้คำตอบแล้ว เราก็ไปหา เจ็ดพันสี่ร้อย อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้นี่เองนะคะ โยงเส้นเลยไม่งั้นเดี๋ยวหลงนะคะลูกเหลือตัวสุดท้ายเราอย่าโยงก่อนนะคะเราต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ หลักสิบก็คือเลขสี่นะลูกขีดไว้เลยเลขสี่ยังไม่ถึงห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในหลักร้อยของเราจึงไม่มีการเพิ่มมานะคะจึงได้เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย นะคะ ซึ่งคำตอบก็คือตัวข้อที่หนึ่งนั่นเองโยงเลยค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะ การบ้านก็ น่าจะไม่ยากนะคะเพราะว่าเราเรียนแค่ค่าประมาณเต็มร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านกัน การบ้านของลูกๆเนี่ยจะมีหน้าเดียวนะคะก็คือหน้าสิบสี่นะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเจ็ด เขาบอกว่าข้อหนึ่งเติมเลขโดดในหลักสิบและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยอันนี้คุณครูแสดงตัวอย่างให้ดูแล้วนะลูกนะ ส่วนข้อที่สองก็ไปประมาณค่าของ ยอดเขาแต่ละยอดเขาตรงนี้ค่ะให้เป็นจำนวนเต็มร้อยออกมานะคะแล้วก็เปรียบเทียบหรือเรียงลำดับหรือจับคู่กันตามแต่โจทย์สั่งนะคะอันนี้อ่านแล้วก็เหมือนกับเป็นการจับใจความไปด้วยเลยนะลูกนะ โอเคนะคะเอาละค่ะเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม การบ้านน้อยที่สุดในประวัติการเลยวันนี้หนึ่งหน้านะคะก็ขอให้ลูกๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ ทบทวนบทเรียนด้วยเพราะว่าเราใกล้จะสอบแล้วนะคะเรียนก็ใกล้จะจบบทแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าจบบทแล้วเนี่ยก็ต้องสอบนะคะเพราะฉะนั้นลูกๆก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะอย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะบ๊ายบาย